ปวดคอบ่าไหล่เป็นกระดูกคอเสื่อมมา ห้าหก ปีหรือมาหลายปีดีขึ้นได้ในเวลาไม่กี่สัปดาห์แค่ลองใช้วิธีนี้ วันนี้ถ้าคุณอาการปวดคอบ่าไหล่เป็นกระดูกคอเสื่อมหมอนรองกระดูกคอกดทับเส้นประสาทแล้วคุณรักษามาไม่ดีขึ้นนี่ครับคุณดูเคสนี้ฮะเคสนี้ครับเป็นกระดูกคอเสื่อมมาถึงหกปีทุกคนหกปีเห็นไหมครับเป็นมาแล้วประมาณ ห้าหก ปีครับเป็นมาแล้วปวดคอบ่าไหล่มากๆครับผมเห็นไหมถอดเสื้อผ้าก็ลำบากแปรงฟันก็ยากเห็นไหมฮะตอนนี้ครับรักษาที่โรงพยาบาลมากินยากายภาพมาไม่เคยดีขึ้นเลยจนกระทั่งมาเจอหมอซันครับตัดสินใจสั่งยาของหมอซันไปปรากฏว่าวันแรกดีขึ้นมากๆดีใจด้วยมากครับยกแขนได้เลยไม่ต้องทรมานกลางคืนนอนไม่หลับก็กลับมานอนหลับได้เห็นไหมทุกคนถามว่าทำไมเคสนี้ดีขึ้นได้ เคสนี้ไม่ได้มาฝังเข็มกับหมอซันที่กรุงเทพกรีฑาเลยนะครับแต่เขาใช้หลักการที่หมอซันสอนซึ่งหมอซันก็แต่งให้เขาเองนั่นคือการกินยาการกินยาบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถหายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัดงานวิจัยรับรองแบบนี้เพียงแต่คุณที่มันยาให้มันครบครับครบมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งคือพาราสองคลายกล้ามเนื้อสามยาแก้ปวดกลุ่มที่นั่นนี่คือสามตัวที่คนส่วนใหญ่ชอบกินแต่คุณแล้วก็คุณไปเปลี่ยนยี่ห้อแต่คุณก็ยังไม่ดีขึ้นสิ่งที่คุณขาดคือคุณขาดยาแก้ปวดเส้นประสาทนี่คือสิ่งที่สำคัญมากอย่าลืมนะครับกินยาให้ครบแล้วคุณจะอาการดีขึ้นเหมือนกันใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ดีมากๆครับ